ค่ะเดี๋ยวเรามาจบแถวนี้นะคะ เดี๋ยวใส่โซ่สามก่อน นะคะช่องตรงนี้เลยค่ะลงเข้าไปสองหลัก ตามด้วยโซ่สอง แล้วก็สองหลักที่ช่องเดิม จากนั้นก็โซ่สามค่ะ โซ่สามแล้วก็เชื่อมต่อตรง จุดเริ่มต้นโซ่สาม ถัดไปเราจะเลื่อนห่วงเข้ามาในช่อง ขึ้นโซ่สาม เราจะลงหลักที่สอง ใส่โซ่สองนะคะ แล้วก็หลักที่สามหลักที่สี่ จากนั้นก็โซ่สาม เราจะ X ไปที่ห่วง ใส่โซ่สาม X ไปที่ห่วง ใส่โซ่สามค่ะ X ลงที่ห่วง แถวนี้จะเหลือสองห่วง แล้วก็โซ่สาม เราเจอตรงนี้ช่องแรกลงปกตินะคะสองหลัก โซ่สองขั้น แล้วก็อีกสองหลักนะคะ เสียงดังนิดนึงนะคะทุกคน วันนี้เด็กน้อยหยุดเรียน แล้วก็ใส่โซ่สองค่ะ ช่องตรงกลางตรงนี้ลงไปพอหนึ่งคอหนึ่งหลัก ขั้นด้วยโซ่สอง แล้วก็ลงอีกหนึ่งหลักที่ช่องเดิม ใส่โซ่สอง จากนั้นก็ข้ามมาตรงนี้นะคะ ใส่สองหลัก แล้วก็โซ่สองขั้น แล้วก็ลงสองหลักที่ช่องเดิม นี่ นะคะ ต่อไปเป็นลายที่สองนะคะ ก็ลงโซ่สาม แล้วก็มาสับปะรดลูกที่สองถัก X ลงไป ใส่โซ่สาม แล้วก็ถัก X ที่ห่วง โซ่สาม ถัก X ลงที่ห่วง จะเหลือสองห่วงนะคะทุกคน แล้วก็ใส่โซ่สาม ค่ะ พอมาเจอตรงนี้ก็ปกติ นะคะ อันนี้ลงไปสองหลัก ขั้นด้วยโซ่สอง สองหลักลงช่องเดิม แล้วก็ใส่โซ่สองนะคะ ตรงนี้ก็ลงปกติหนึ่งหลักโซ่สอง แล้วก็ลงอีกหนึ่งหลัก โซ่สอง ช่องนี้ลงสองหลักค่ะ แล้วก็ใส่สอง สองห่วง เอ่อ โซ่สองนะคะ แล้วก็สองหลักลงที่ช่องเดิม นี่ นะคะ ถักวนไปค่ะ ค่ะ เราก็ถักมาจนจบแถวนะคะทุกคน เดี๋ยวเราลงที่ช่องตรงนี้ก่อนเนาะ ลงที่ช่องตรงนี้ก่อน สองหลัก ใส่โซ่สอง แล้วก็ลงไปอีกสองหลัก โซ่สอง ค่ะ แล้วก็ลงตรงช่องตรงกลางหนึ่งหลัก โซ่สอง แล้วก็ลงหนึ่งหลัก จากนั้นก็ โซ่สองเชื่อมต่อที่เป็นโซ่สามตรงจุดเริ่มต้น นี่ นะคะ แถวถัดไปค่ะ เลื่อนห่วงเข้ามาในช่อง ขึ้นโซ่สาม ลงหลักที่สอง ใส่โซ่สองนะคะ แล้วก็ลงอีกสองหลัก จากนั้นก็ใส่โซ่สาม มาที่สับปะรดนะคะ เอ็กลงไปที่ห่วง โซ่สาม เอ็กลงไปที่ห่วง แถวนี้จะเหลืออยู่ หนึ่งห่วง แล้วก็ใส่โซ่สามค่ะ ข้ามมาลงตรงนี้สองหลัก โซ่สอง แล้วก็ลงอีกสองหลัก หลังจากนั้นก็ใส่เป็นโซ่สองนะคะ เราจะเห็นตัว วี ที่อยู่ตรงกลางนะคะ พอหนึ่งคอไปสองหลัก จากนั้นก็ตามด้วยโซ่สอง อ่า ตรงนี้เหมียวใส่เป็นโซ่สามแล้วกันเนาะ เพราะว่าแถวถัดไปเดี๋ยวเราจะขึ้นสับปะรด ใส่โซ่สามนะคะ แล้วก็ลงในช่องอีกสอง แล้วก็โซ่สอง หลังจากนั้นก็ลงปกติค่ะ พอหนึ่งคอสองหลัก โซ่สอง พอหนึ่งคออีกสองหลักลงที่ช่องเดิม ใส่โซ่สาม ข้ามมาหาสับปะรดลูกที่สอง X ลงไปที่ห่วง ขึ้นโซ่สามค่ะ X ลงไปที่ห่วง จะได้หนึ่งห่วงนะคะ จากนั้นก็โซ่สาม ข้ามมาตรงนี้ก็ลงเหมือนเดิมปกติสองหลัก โซ่สอง แล้วก็ลงไปอีกสองหลัก ใส่โซ่สอง ลงในช่องตัว วี ตรงนี้ค่ะ พอหนึ่งคอสองหลัก โซ่สาม แล้วก็ลงอีกสองหลักที่ช่องเดิม โซ่สอง ข้ามมาตรงนี้เลยนะคะ สองหลักค่ะ โซ่สอง แล้วก็ลงอีกสองหลัก นี่ค่ะ ค่ะ เราก็ถักมาจนจะจบแถวนะคะทุกคน เดี๋ยวขอลงตรงนี้ก่อน โซ่สองนะคะ แล้วก็จบแถวได้เลย นี่ค่ะ จากนั้นก็เลื่อนห่วงนะคะ ให้มาในช่อง ขึ้นโซ่สาม ลงหลักที่สอง โซ่สอง แล้วก็ลงไปอีกสองหลัก หลังจากนั้นก็ใส่โซ่สามค่ะ X ห่วงสุดท้ายปิดสับปะรด โซ่สาม ค่ะ นี่ก็ลงปกติสองหลัก โซ่สอง แล้วก็ลงไปอีกสองหลัก แล้วก็โซ่สอง เดี๋ยวมาขอดูตรงนี้แป๊บหนึ่งนะคะทุกคน โอเค ตรงนี้ในช่องนี้นะคะ จะขึ้นเก้าหลัก หลักที่สอง หลักที่สาม หลักที่สี่ หลักที่ห้า หลักที่หก หลักที่เจ็ด หลักที่แปด แล้วก็หลักที่เก้า ขึ้นเก้าหลักใส่โซ่สอง จากนั้นก็ ลงช่องนี้สองหลักนะคะ โซ่สอง ลงอีกสองหลัก โซ่สาม ค่ะ X ไปที่ห่วงสุดท้าย ปิดสับปะรดลูกที่สองนะคะ แล้วก็โซ่สาม ข้ามมาตรงนี้ลงสองหลัก ใส่โซ่สอง แล้วก็ลงอีกสองหลัก หลังจากนั้นก็โซ่สองค่ะ ตรงนี้ก็ใส่ ทั้งหมดเก้าหลักนะคะ หลักที่ สอง หลักที่สาม หลักที่สี่ หลักที่ห้า หลักที่หก หลักที่เจ็ด หลักที่แปด แล้วก็หลักที่เก้า โซ่ โซ่สอง ตรงนี้ก็ลงสองหลัก โซ่สอง แล้วก็ลงสองหลัก นี่ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาจบแถวนี้กันนะคะ อันนี้ใส่โซ่สองก่อน แล้วเชื่อมต่อ ต่อไปนะคะ ก็เลื่อนห่วงเข้ามาในช่องนี้ ขึ้นเหมือนเดิมค่ะ โซ่สาม ลงหลักที่สอง ใส่โซ่สองนะคะ หลักที่สาม หลักที่สี่ จากนั้นก็ใส่โซ่หนึ่ง ข้ามมาฝั่งนี้ค่ะ พอหนึ่งคอสองหลัก โซ่สอง แล้วก็ลงอีกสองหลัก เอ่อ ตรงนี้นะคะ เดี๋ยว ตรงนี้ลงโซ่สอง แล้วตรงนี้ก็ หนึ่งหลักนะคะ ขั้นด้วยโซ่หนึ่ง หลักที่สอง โซ่หนึ่ง หลักที่สามโซ่หนึ่ง หลักที่สี่โซ่หนึ่ง หลักที่ห้าโซ่หนึ่ง หลักที่หกโซ่หนึ่ง หลักที่เจ็ดโซ่หนึ่ง หลักที่แปดโซ่หนึ่ง แล้วก็หลักที่เก้า โซ่สอง จากนั้นตรงนี้ก็สองหลักนะคะ โซ่สอง แล้วก็ลงอีกสองหลัก ใส่โซ่หนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นฐานสับปะรดนะคะ ข้ามมาด้านนี้นะคะ สองหลัก แล้วก็โซ่สอง แล้วก็พอหนึ่งคออีกสองหลัก โซ่สองค่ะ เราจะมาเจอฐานสับปะรดนะคะ ถักหนึ่งหลักโซ่หนึ่ง หนึ่งหลักโซ่หนึ่ง ถักไปจนครบเก้านะคะ ขั้นด้วยโซ่หนึ่ง โซ่สอง นี่นะคะ จากนั้นก็ถักวนไปได้เลยนะคะ เดี๋ยว ถักไปเรื่อยๆก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยว อ่า อันนี้เราขึ้นเก้า เก้าหลักเนาะ เดี๋ยวค่อยดูแถวถัดไปนะคะ ว่าสับปะรด อันนี้จะเป็น ลูกที่หนึ่ง ไม่น่าเป็นแถวนะคะ นี่คือแถวที่หนึ่ง แถวที่สอง แล้วก็กำลังขึ้นสับปะรดแถวที่สาม แถวที่สี่ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะคะ ว่าจะยังอยู่ที่เก้าหลักหรือ หรือว่าสิบหลักนะคะ แต่ถ้าใครอยากได้ ให้มันบานออกไปก็เพิ่มเป็นสิบหลักก็ได้ แต่ว่าเดี๋ยวขอถักวนไปก่อนเนาะ เดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีค่ะ ค่ะ แล้วก็จะจบแถวนะคะ โซ่สองเสร็จแล้วก็เชื่อมต่อตรงโซ่สาม หลังจากนั้นก็เลื่อนห่วงเข้ามาในช่องนะคะ ขึ้นโซ่สาม โซ่สามแล้วลงหลักที่สอง ใส่โซ่สอง แล้วก็ลงอีกสองหลัก ข้ามมาฝั่งนี้เลยนะคะ พอหนึ่งคอสองหลัก ใส่โซ่สองแล้วก็ลงอีกสองหลัก จากนั้นเป็นโซ่สามนะคะ พอโซ่สามแล้วก็ X เข้ามาในช่องเลยค่ะ แล้วก็ใส่โซ่สาม แล้วก็ X ไปตามช่องได้เลยนะคะ แถวนี้จะได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ทั้งหมดเจ็ดห่วง แล้วก็โซ่สาม ค่ะ แล้วก็มาถึงตรงนี้นะคะ ก็ลงไปสองหลัก โซ่สอง ลงอีกสองหลัก นี่ค่ะ จากนั้นก็ข้ามมาฝั่งนี้นะคะ ก็ลงไปอีกสอง โซ่สอง แล้วก็ลงอีกสองหลัก ใส่โซ่สาม ค่ะ พอโซ่สามจากนั้นที่เหลือก็ถักเป็นห่วงเหมือนแบบนี้เลยจะได้ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดห่วงนะคะ ก็ถักให้ดูประมาณหนึ่งแล้วกันนะคะทุกคน แล้วก็ ถักวนไปได้เนาะ นะคะ ค่ะ ก็จะมาจบแถวนี้กันนะคะ โซ่สามแล้วก็ทำการเชื่อมต่อ นี่นะคะ ทีนี้ตรงนี้เหมียวจะดัดแปลงนะคะ ทุกคนมันจะไม่เหมือนในแพทเทิร์นนะคะทุกคน เพราะว่าเราขยายขาออกไปเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อันนี้จะเป็นเจ็ดห่วง ทีนี้เนี่ยก็ เลื่อนห่วงเข้ามา ขึ้นโซ่สามแล้วก็ลงหลักที่สอง ใส่โซ่สองขั้น แล้วก็ลงสองหลักที่ช่องเดิม เราจะถักเหมือนแถวที่แล้วเลยค่ะ ข้ามมาตรงนี้เลย สองหลัก โซ่สอง แล้วก็ลงสองหลัก จากนั้นก็โซ่สาม นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าหากว่าดูตรงตรงแถวเนี้ย มันจะเป็นสอง สองหลักนะคะ แต่นี่เหมียวก็ ยังไม่ได้ลดนะคะ ก็ เพราะว่าเรา จำนวนขานไม่เท่ากันกับลูกที่แล้วเนาะ มันเพิ่มขึ้น ก็ดัดแปลงเอานะคะทุกคน แล้วก็ x ตรงห่วง โซ่สามแล้วก็ x ไปตามห่วงได้เลยค่ะ ถักมาจนถึงห่วงสุดท้าย อันนี้จะเหลือทั้งหมดหกห่วง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อันนี้เปลี่ยนเป็นสีอีกสีหนึ่งแล้วค่ะทุกคน สีแดง แดงส้ม จากนั้นก็เหมือนเดิมเลยนะคะ ใส่โซ่สาม แล้วก็มาตรงช่องนี้ สองหลัก ใส่โซ่สอง แล้วก็ลงสองหลักที่ช่องเดิม นี่ค่ะ สับปะรดลูกแรกนะคะ ต่อไปไปลูกที่สองก็เหมือนเดิมนะคะ ข้ามมาฝั่งนี้ก็ลงอีกสอง ตามด้วยโซ่สอง แล้วก็ลงอีกสองหลัก แล้วก็โซ่สาม นี่นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ จากนั้นที่เหลือก็วนมาได้เลยนะคะ ทุกคนถักให้ดูแค่นี้พอแล้วง่ายๆ ก็ถักตรงนี้ก็จะเหลือหกห่วงนะคะ ถักวนไปได้ค่ะ เราก็จบแถวนี้กันนะคะ ทำการเชื่อมต่อตรงโซ่สามจุดเริ่มต้น ค่ะ เดี๋ยวต่อไปเลื่อนห่วงเข้ามาในช่องตรงนี้ ขึ้นโซ่สาม แล้วก็ลงหลักที่สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ต่อไปมันจะเหลือห้าห่วงแล้วนะคะ เดี๋ยวดูแป๊บหนึ่งนะคะ เพราะว่ามันต้องปรับแพท โอเค เอ่อ จากนั้นก็โซ่ โซ่สามนะคะ แล้วข้ามมาฝั่งนี้เลย ลงไปสองหลัก ตามด้วยโซ่สาม นี่ค่ะ เข้าใจอยู่ข้างละสองหลักนะคะ แล้วก็โซ่สาม จากนั้นที่เหลือก็ลงในช่องนี้ ลงในห่วงเลย โซ่สามแล้วก็ลงห่วง แถวนี้จะเหลือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าห่วงนะคะ จากนั้นก็โซ่สามค่ะ แล้วก็มาตรงนี้เลย สองหลักโซ่สาม ข้ามมาฝั่งนี้สองหลัก นี่ จากนั้นนะคะก็ ถักสับปะรดลูกที่สองนะคะ ใส่โซ่สามแล้วก็ X ที่ห่วง โซ่สาม X ห่วง ถักไปเรื่อยๆนะคะ จนหมดห่วงเลย โซ่สาม นี่สับปะรดลูกที่สอง ก็ถักเหมือนกันนะคะ ข้ามมาฝั่งนี้ลงไปสองค่ะ แล้วก็โซ่สาม แล้วก็ตรงนี้ลงไปสอง นี่นะคะ